สวัสดี ประเทศไทย TopMent Thailand สวัสดีค่ะ เยาวราชแตกแน่ เปรี้ยงเดียวคนรู้จักทั้งโลก ลิซ่าปล่อยซิงเกิลใหม่ Rockstar ชวนเที่ยวบางกอกแบบช่ำๆ ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้นำซอฟต์พาวเวอร์เบอร์ต้นๆ แห่งยุคเลยก็ว่าได้สำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลลิษามโนบาล ซึ่งไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไร ไปไหนมาไหน หรือโพสต์อะไรล้วนแล้วแต่ฮอตฮิตฟีเวอร์เกิดเป็นกระแสไวรัลเพียงชั่วข้ามคืนไปทั้งนั้น สินค้าก็ขายดีถล่มทลายจนขาดตลาด และด้วยความที่ลิซ่าเป็นคนไทยที่ไม่เคยลืมความเป็นไทย มีสำนึกรักบ้านเกิดอยู่เสมอ เธอจึงมักจะนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของความเป็นไทย และโปรโมทประเทศไทยอยู่เสมอๆทั้งทางตรงและทางอ้อม อย่างล่าสุดใน MV เพลง Rockstar ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอ เธอก็ได้เลือกโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำอยู่ที่เยาวราช ย่านไชน่าทาวน์ชื่อดังของเมืองไทย ให้เป็นหนึ่งในฉากสำคัญใน MV ของเธอด้วย โดยเมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ตามเวลาในประเทศไทย ลิซ่าได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอซิงเกิลใหม่ Rockstar ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้เจ้าตัวใส่เต็ม ทำถึง สมกับการตั้งตารอมาก หลังจากที่เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ลิซ่าก็ได้ปล่อยทีเซอร์ความยาว 10 วินาทีออกมาเรียกน้ำย่อยแฟนคลับไปก่อนแล้ว มิวสิกวิดีโอ Rockstar นี้มีการใช้โลเคชั่นย่านเยาวราชเป็นหลักในการถ่ายทำ โดยในรายงานก่อนหน้านี้มีการระบุกันว่า มีการปิดถนนเยาวราชถ่ายทำกันถึง 3 คืน เพื่อดึงสีสันยามค่ำคืนนั้นเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองไทยออกมาให้มากที่สุด พร้อมใช้เทคนิคพิเศษระดับเดียวกับการถ่ายทำภาพยนตร์ในมิวสิกวิดีโอตัวนี้ด้วย และจากการที่ MV เพลง Rockstar ของลิซ่าได้เลือกนำเสนอเยาวราชยามราตรีในมุมที่แตกต่างออกไป ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยโปรโมทย่านเยาวราชและประเทศไทย ผ่าน MV เพลงดังกล่าวของลิซ่าไปในตัวทำให้หลายๆ คนเชื่อว่า อิทธิพลความดังของลิซ่าและเพลงนี้ น่าจะทำให้เยาวราชต้องแตกแน่ๆ เพราะจะมีคนแห่มาเที่ยวตามรอยลิซ่ากันอย่างเนืองแน่น นอกจากนี้แล้วใน MV เพลงนี้ก็ยังมีฉากที่ชาวเน็ตว่ากันว่าถ่ายที่ห้างนิวเวิลด์บางลำพู หรือไม่ก็เป็นที่โรงหนังเก่าออสการ์อยู่ด้วย ส่วนแดนเซอร์ นักแสดงประกอบ และผู้ร่วมงานก็ใช้คนไทยเป็นส่วนใหญ่ โดยสื่ออย่างป๊อปเบดได้เปิดเผยว่า ทีมงานของลิซ่าจ่ายเงินให้ร้านค้าแต่ละร้าน อยู่ที่ประมาณร้านละ 20,000 บาท เพื่อปิดถนนเยาวราชถ่ายทำ MV เพลงของเธอ การปิดถนนย่านเยาวราชถ่ายทำ MV ของเธอนั้น เป็นการถ่ายทำที่เงียบมาก ไม่มีภาพหลุดใดๆออกมาก่อนหน้านี้เลย เป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนไทยและ FC ของเธอได้อย่างน่าทึ่ง ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ลิซ่าก็เคยนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแบบจัดเต็มมาแล้ว ใน MV เพลงลลิสา ซิงเกิลเปิดตัวผลงานเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าเอง ซึ่งได้ใส่เสน่ห์ความเป็นไทยต่างๆเข้าไปใน MV ด้วย ทั้งปราสาทหินพนมรุ้ง ผ้าไหมยกดอกลำพูน รัดเกล้ายอด และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจาก MV เพลง Rockstar ของลิซ่ามาเล่าสู่กันฟังแล้ว และที่พิเศษหน่อยก็คือ คลิปนี้แอดมีแคปชั่นจากสื่อต่างๆมาฝากด้วยนะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แคปชั่นแรกจากเพจพี่วูดดี้นะคะ Baby you are the rockstar วาระแห่งชาติ MV ที่ทำให้พี่น้องชาวไทยตื่นเช้าที่สุด ลิซ่า Rockstar ซิงเกิลใหม่ในฐานะศิลปินเดี่ยวของลิซ่า แคปชั่นต่อมาจากเพจจอสอร้อยนะคะ เยาวราชต้องลุกเป็นไฟ จิสตาซูมเยาวราชจากภาพถ่ายดาวเทียมทีออสทูรับเพลงใหม่ Rockstar ของลิซ่า แคปชั่นต่อมาจากเพจจิสตานะคะ เยาวราชต้องลุกเป็นไฟ วันนี้เยาวราชจะกลับมาลุกเป็นไฟอีกครั้ง เพราะสถานที่แห่งนี้จะปรากฏใน MV เพลงของศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่า ในเพลง Rockstar ให้ผู้คนบนโลกได้รับชมพร้อมกัน และแอดมินเชื่อว่าจะทำให้ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่น่าจับตามาก แคปชั่นต่อมาจากเพจเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ไม่มีใครรู้ศิลปินคือลิซ่า ผอ.เขตสัมพันธวงศ์เผยว่า ไม่รู้ว่าจะมีการฉาย MV ของลิซ่า ไม่มีใครรู้ ตอนขออนุญาต 3 วัน ไม่ได้บอกว่าศิลปินคือใคร ยันไม่ได้ปิดถนน แค่กั้นบางส่วน และน้ำที่ถนนก็ไม่ได้ฉีดให้ ป้ายไฟต่างๆที่เปิดก็เป็นไปตามนโยบายอยู่แล้ว ทีมงานขอแค่ให้มาดูแลความเรียบร้อยเท่านั้น รับตื่นเต้นมาก แคปชั่นต่อมาจากเพจ Daily New Online นะคะ สุดปัง MV เพลงใหม่ลิซ่า ชั่วโมงเดียวทะลุ 2 ล้านวิว แรงไม่หยุดพุ่งติดเทรนด์ X อันดับหนึ่ง ลิซ่าและลิสามโนบาล ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกชาวไทย ปล่อย MV เพลง Rockstar ปังและอลังการไปทั่วโลก แฟนๆ พากัน support จนทะลุล้านอย่างรวดเร็ว แคปชั่นต่อมาจากเพจ Gossip Star นะคะ สมกับที่คนทั้งโลกรอคอย Rockstar MV ศิลปินตัวแม่ระดับโลก ลิซ่า เพลงดี เพลงมัน ตัวแม่แดน ก็แดนกันแบบยับยับ ยินดีกับคนที่ได้ร่วมงานใน production นี้ ไม่ผิดหวังจริงๆ ลิซ่าหนูต้องไปให้สุด ไม่ต้องหยุดที่ตรงไหนทั้งนั้น แคปชั่นต่อมาจากเพจคมชัดลึกนะคะ กำลังดังกระฉ่อนไปทั่วโลกสำหรับถนนเยาวราช ประเทศไทย ที่ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าและลิสามโนบาล มาปิดถนนปักหมุดถ่ายทำ MV Rockstar แต่ทราบไหมว่าย้อนกลับไปกว่า100 ปี ถนนเส้นนี้ไม่ได้มีชื่อว่าเยาวราช แคปชั่นต่อมาจากเพจ Nine Entertain นะคะ ดีเดย์ปล่อย MV Rockstar ลิซ่าทำถึงเกินไปมาก 10 นาที 300,000 วิว พร้อมขึ้นอันดับ1เทรนด์ X แคปชั่นต่อมาจากเพจ MGR Online Live นะคะ ลิซ่าทำถึงจึ้งมาก โปรโมทไทยแลนด์ ชวนเที่ยวบางกอกแบบช่ำๆ ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมิวสิกวิดีโอ Rockstar ของลิซ่าและลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่งานนี้เจ้าตัวใส่เต็ม ทำถึง ขอลบภาพจำในอดีตถึงประเทศไทย แคปชั่นต่อมาจากเพจอมรินทร์ทีวีนะคะ ไม่ใช่แค่ทำถึง แต่ทำเกิน ลิซ่าปล่อย MV Rockstar ประกาศศักดาตัวแม่ แคปชั่นต่อมาจากเพจ Nation Story นะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ไทยของแท้ เปรี้ยงเดียวคนรู้จักกันทั่วโลก เยาวราชเตรียมตัวเงินสะพัดรับนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศ หลังน้องลิซ่าและลิสามโนบาล เลือกที่นี่เป็นโลเคชั่นถ่ายทำ MV เพลงใหม่ ในฐานะศิลปินเดี่ยวระดับโลก กับเพลงที่มีชื่อว่า Rockstar ฟังพร้อมกันวันที่ 28 มิถุนายนนี้ เวลา 7 นาฬิกา มาลองฟังความคิดเห็นจาก FC ของน้องลิซ่ากันบ้างนะคะ ขอสดุดีน้องลิซ่า ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวไทยอย่างมีรสนิยม มาถ่าย MV ที่เยาวราช ทั้งๆที่ลิซ่าจะเลือกถ่าย MV ที่ไหนในโลกนี้ก็ได้ จะมีคนทั้งโลกอีกเท่าไหร่ที่เห็นและรู้จักเยาวราช จะมีนักท่องเที่ยวอีกเท่าไหร่ที่จะมาเที่ยวเยาวราชตามรอย MV น้องลิซ่า น้องลิซ่าเป็นคนรักชาติที่แท้ทรู โดยไม่ต้องพูดออกจากปาก เป็นคนที่ทำให้แผ่นดินไทยสูงขึ้นอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งที่ฉันชอบที่สุดในเพลงนี้ก็คือ เป็นภาษาอังกฤษแบบเต็มรูปแบบ ถ่ายทำในประเทศไทย และเต็มไปด้วยคนไทยที่ปฏิบัติต่อเธออย่างภาคภูมิใจในสิ่งที่เธอเป็น ภูมิใจในตัวคุณและลิสามากๆ คุณคือ rockstar จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบที่เธอแสดงวัฒนธรรมไทยในการเปิดตัวครั้งแรก เธอสวมชุดไทยแบบดั้งเดิมโดยมีฉากหลังเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ซึ่งเป็นโบราณสถานในบ้านเกิดของเธอเอง ส่วนใน MV นี้ เธอก็ยังมาเต้นอยู่ในย่านเยาวราชอันโด่งดังของกรุงเทพ ร่วมกับชายและหญิงชาวไทยอีก เธอยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันต้องบอกว่าฉันทึ่งจริงๆ เธอแตกต่างไปจากลิซ่าในช่วงที่อยู่กับแบล็คพิงค์อย่างสิ้นเชิง หลุดจากภาพลักษณ์ดาราเกาหลีอย่างสิ้นเชิง ลิซ่าเหมาะสุดๆกับเส้นทางในยุโรปและอเมริกา ฉันรอคอยที่จะได้เห็นลิซ่าในลุคที่แตกต่าง และตกหลุมรักอีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลิซ่า คุณคือไอดอลที่ดีที่สุด ขอให้โชคดี คุณคือราชินีแห่งเคป๊อป ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทีมงานลิซ่ามืออาชีพมาก เพราะไม่มีข่าวหลุดใดๆว่ามาถ่าย MV ที่เยาวราชเลย แต่เหนือสิ่งอื่นใด ยอมใจชาวเยาวราช เก็บความลับได้ดีมาก รูปหลุดไม่มีเลย ชุมชนตัวอย่าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ จ่ายร้านละ 20,000 ให้ปิด 1 วัน อันนี้คือได้เลย แต่นักท่องเที่ยวจะมาเพิ่ม ได้กำไรเพิ่มไปอีกนาน ซอฟต์พาวเวอร์ที่รุนแรงมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ งดงามสมบูรณ์แบบจริงๆ คือสุดมากค่ะ ลิซ่าไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักเรื่อง การร้องที่หนักหน่วง ท่าเต้นที่เผ็ดมาก นักเต้นที่พร้อมเพรียง สถานที่ก็สวยงาม สมกับ Rockstar ลิซ่า สุดๆไปเลยจ้า หยุดฟังเพลงนี้ไม่ได้จริงๆ มันจะเป็นตำนานอีกเพลงหนึ่งแน่นอน ขอบคุณลิซ่าที่ทำผลงานเพลงที่ดีและมีคุณภาพให้คนทั่วโลกได้รับฟังและชมนะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุ้มกับการรอคอย เก่งมากค่ะ โปรโมทประเทศไทยด้วย น่ารักมาก นี่แหละ Rockstar ที่ร้อนแรงสั่นสะเทือนโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ สมบูรณ์แบบมาก ภูมิใจแทนครอบครัวน้องจริงๆ ลูกสาวเก่งแบบเหนือชั้นมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แสดงความเป็นไทยที่ตะโกนว่า อนาคตล้ำได้เลย ไปไกลมาก ไม่รู้จะพูดอะไร มันอิ่มอกอิ่มใจ พูดได้คำเดียวว่า ปัง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ธรรมดาที่จอดรถก็หายากแล้ว ตาลิซ่าทำแตกกว่าเดิม ปังไม่ไหว ภูมิใจในตัวลิศมาก รักยังไงก็อย่างนั้น ขอ support ไปตลอดตลอดเลย ต้าวลิศ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงรักเธอมาก เพราะเธอพยายามตะโกนบอกให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศไทยผ่านเพลงและ MV ซึ่งเธอเลือกที่จะไม่ทำก็ได้ เพราะเธอเคยทำไปแล้วกับเพลงลลิสา แต่เธอก็เลือกที่จะทำอีกครั้ง ลิซ่า เธอคือที่สุดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เยาวราชเตรียมขยายเลน ทุกฉากของ MV คือเท่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แค่ teaser ก็ขนลุกแล้ว เซอร์ไพรส์มากที่ MV ถ่ายที่ไทยด้วย ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ น้องลิซ่าทำถึงใจมาก คนไทยที่ไปไกลระดับโลก Global Pop Star มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ภูมิใจในตัวน้องมากๆเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ แต่ละช็อตคือปังมากๆ ซีนเยาวราช สาวทราน ชายสักลาย แต่ละอย่างที่ซ่อนอยู่ Thailand Soft Power สุดๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กทมปังไม่ไหว 3 นาที ทั้งเนื้อเพลง สถานที่ นักแสดง นักเต้น ทุกอย่างคือวัตถุดิบในไทย รักไม่ไหว น้องช่วยคนไทยสุดๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจน้ำตาจะไหล วันนี้ลิซ่าเป็นไทยแล้ว ได้เป็นตัวของตัวเอง 100% แต่ลิซ่าก็ไม่เคยลืมความเป็นไทย แถมช่วยโปรโมทเมืองไทยอีก ขอให้น้องมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ คือนางทำให้เห็นแล้วนะว่า ไทยก็ทำได้ ทั้งสถานที่ถ่ายทำ MV นักแสดง แดนเซอร์ และทีมงาน คือนางทำให้เห็นแล้ว นางเบิกทางให้ไทยสุดๆ น้ำตาจะไหล ไม่รู้จะสรรหาคำไหนแล้ว รักมากเต้าลิศ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชอบลิซ่านะ เธอพยายามดึงจุดเด่นบ้านเกิดเข้าสู่ตลาดโลก ได้หลายเด้ง และได้ผลทุกเรื่องซะด้วย ขอบคุณเธอมากมายแทนคนไทยทุกคนค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยากไปหาของกินเยาวราชเลย สุดยอดเลยค่ะ ลิซ่าจะอยู่ไหนก็ดันประเทศสุดๆ รักน้องตรงนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆ ยินดีกับคนไทยที่ได้ถ่าย MV พร้อมกับลิซ่าด้วยจริงๆ ทุกคนเก่งมากครับ รักนะครับ ลิซ่าคนเก่ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลูกสาวแห่งชาติ เอาให้สุด ภูมิใจในตัวน้องลิซ่า ดีใจที่น้องสนับสนุนประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอด สาวน้อยมหัศจรรย์ของประเทศไทย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณที่ไม่ลืมประเทศไทย ขอบคุณที่รักบ้านเกิดของตนเอง ฉันภูมิใจในตัวคุณ คนเก่งของคนไทย ทุกคนรู้ไหมว่า ถนนเยาวราช แต่เดิมนั้นไม่ได้ชื่อว่าเยาวราชนะ แต่มีชื่อว่าถนนยุพราช ถนนสายนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเริ่มก่อสร้างในปีพ.ศ. 2435 และก่อสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2443 มีความยาวทั้งหมด 1,410 เมตร และได้โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่า ถนนเยาวราช จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ